เป็นอะไรนะที่เห็นบอก
ยิ้มยิ้ม
อาบน้ำไปรอบนึงอะบอก
เออปอต้องทำสองรอบเนี่ย
แล้ว โอ้แล้วทำครั้งหนึ่งแบบ
อืม
โอ้จะหลับชั่วโมงกว่าสอง
นาน
จะหลับ
จะหลับหรือหลับ
ชั่วโมง
จะหลับหลับ
แล้ว
หลับแล้วมีคนถ่ายรูป
แล้ว
เห็นอย่างเงี้ย
ทำนานมาก
ไปตั้งแต่กี่โมงนะ พระยังไม่เปิดประตูวัดอ่ะ
ว้า
ประตูวัดยังไม่ทันเปิดอ่ะไป
หัวเปียก
เจ้าอาวาสมา
ไม่ไหวว่ะ
ขยาบเลย
โอ้จะอ้วกเลยอ่ะ
จะออกวันนั้นแบบ
แต่วันนั้นมัน
ขนาดเราอยู่ยังร้อนเลยวันนั้นอ่ะ
เออวันนั้น
นาน
โอ้แต่วัน
ร้อน
มากมันแบบ
นั้นเรา เราต้อง ไปที่ดูตั้งแต่เช้านะจนมืดอะไปต่อที่สอนอ
เออใช่ไปต่อที่สอนอ
ไม่ไม่เกลียดเกลียดอย่างเดียวคือคันหัวเกาไม่ได้อ่ะ
เออใช่เดี๋ยวมันหลุดอืม
เออ
ไปนั่งตบยุงเล่นสอนอกัน
โอ้ตัวนอนนี่สุดยอด
ถ่ายออกมามันจะเนียนไหมวะ
น่าจะเนียน
เนียนเนียน
น่าจะเนียนนะ
นะ
นะเขาก็ไป retouch อีกทีไง
แต่ก็ทำภาพสวยนะ
อ๋อเหรอ
ไม่แต่แต่แต่แสงแสงที่ถ่ายก็สวยดีนะ
ได้กว่ายุได้
เรื่องเนี้ย
แต่ก็หน้าของใบเนียนนะเนียน โอเค
พี่เขารอ
จ้า
ได้
สามทุ่มพรุ่งนี้
ฮะ
สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มพรุ่งนี้เขานัดสามทุ่ม
ที่มันที่ทบกห้าใช่ป่ะ
ห้า
เดี๋ยวเราก้มหน้า
ใช่สนามเป้า
ททบห้า
ยิ้มยิ้มเห็นฟันให้พี่อ่านด้วย แล้วไปด้วยสูงสูงด้วย
สองสอง
มันจะน่าใส่เสื้อตัวนี้เมื่อวานนะ
ไบร์ทหันมาด้วย
โอ้ยเมื่อวานก็บางแล้วเสื้อขาว
ไบร์ทหันมาด้วยบอกไบร์ทหันมาด้วย
แล้วก็ใบก็หันอย่างนู้น
ไบร์ทหันมา
น่า
อ่า ถ่ายให้ถึงนู่นเลยเนี่ยตากล้อง
โอเค
จะเห็นตากล้องเลย
ค่ะ
นู่นไง ทวงมาม่าพี่สีเลย
ไปแล้วนะสวัสดีจ้า
ทวงมาม่าพี่สีเลยเออพี่สีบอกว่า
เออพี่สีอยู่ไหนอะไม่เห็นเลย
เออ ไม่สบายไม่สบาย
พี่สีป่วย
เอาเหรอ
มีแต่คนป่วย
ไบร์ทบอกดีบอกอยากกินมาม่า
มามามาไหน
เดี๋ยวใหม่ใหม่หนึ่งสองสาม
พี่น้อยกล้องพี่น้อย
เออ
กล้องไหน
ตรงไหนก็ได้
อ่าอาสีครับผมคิดถึงมาม่ามากเลย มาม่า ต้มยำ สองกล่อง เฮ้ย
โอ้สองกล่องเลย
หายไวๆนะได้ข่าวว่าป่วยนะครับผมก็
เออ จะพอหรือเปล่า
ทำไอซ์บักเก็ตแน่เลยใช่ไหมแหมใครช้าพี่น้อยช้า โอเคหายไวนะครับอาสีเป็นกำลังใจให้ทำมาม่ามาไวๆอร่อยอร่อย
พรุ่งนี้ละกันกำลังใจให้มาบ้า ที่จริงจะทำวันนี้ไม่รอดแต่พี่สีทำไม่รอดพี่สีจะเอามาให้
แค่ป่วยแล้วป่วย ป่วยเฉยๆ
ร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
สวยเฉยๆ
โรคประจำตัว
ไปแล้วนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บาย
โอ๊ยตังไม่ทันไปเถอะ
รถตู้ไปส่ง
บาย
ปรากฏว่า